พุ่นน่ะแตกเงาๆ ไปเดินไปไปเดินไปเล่นเลย ไปตรงโน้นก็ได้ลูกแม่อยู่ด้วยอยู่ไปโน่นเลยนู่น โน่นไปตรงโน้นก็ได้มั้งเดินไปตรงโน้น เออเดินขึ้นไปตรงโน้นเลยเออไปเลยไปเลยไม่เป็นไร ปลอดภัยเดินได้ เดินขึ้นไป เดี๋ยวแม่จะพาเดินไป โอ้ยขนนี่อย่างเออขนนก ขนนกด้วยนะ ฮะ เอาเอา เอาเอา อย่าไปไกลเด้อลูกเด้อ คุณอ่ะตัวนึงน่ะมาแล้วลูกมา ไปไหนมาล่ะตัวนั้นน่ะ เออมาแล้วตัวนั้นน่ะ เออมาตาใส่ไหนเล่นต้องน้อยต้องน้อยมาอีกตัวหนึ่งน่ะ มามาหาเพื่อนเขานี่มา เอาไอ้นั่นขี้ทีนี้เอา ไปยืนขี้อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> โอ้ย โอ้พี่น้องได้ยินบ่ นี่ล่ะมันอันตรายป้าดถ้าพ่อใหญ่ดูคลิปนี้ฉันโดนด่าแน่ ป้าด เสียงต้นไม้มันหักนะเห็นบ่ อ้าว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  เออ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 ฉันสิฟ้าวเข้าบ้านคนเด้อบ้านพี่น้อง เห็นบ่ล่ะอุ้ยระวังตัวนะไอ้เหมียวเอ้ยเหมียว เห็นไหมต้นไม้มันหักนะเมื่อกี้นี่ ป้าดดังตุ่มโลดพี่น้อง เดี๋ยวขอสิพาไปเบิ่งเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนั่นมาอีกแล้วไหม มานี่มาลูกมา เออ เออเออ ไปไปแม่จะพาไปดูต้นไม้มันหักตรงนั้นป๊าด มันหักมันล้มปุ่มหล่นอ่ะข่อยกะสิย่างใกล้ไก่ใกล้ไก่ โอ้ท่อนใดเนาะบาดนี่หักอยู่กลางอยู่กลางเดินเลยเดี๋ยวต้องรีบไปดูแล้วน่ากลัวจังเลยวะ เสียงดังมากตุ่มโหลดวังหันได้ยินอยู่บ่พี่น้อง อืม มันจะบ่ล่มอีกบ่ โอ้ยมันคือบ่ไปตาหักว่ามันก็โอ้ย ไปตาย่านแท้เนาะบาด เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่นี่เห็นได้ยินคลิปนี่บ่ย่านนี่ถึก ฉันบอกคุณแล้วไม่ต้องไปอีกเลยสิบ่ว่าบ่กลางเว้นมันสิมีลม ลมมันสิมานะพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้ย่างเนาะ อืม โอ้ ในป่านี่เฮียง แล้วแมวอ่ะไอ้ เฮ้ย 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 อย่าด่ากันนะใครน่ะ เหมียว เฮ้ย ใครน่ะใครน่ะ มานี่เลย ฮะแอะแอะ ใครวะมานี่เลยนะ เอามาตีกันเด้อ มานี่มาหาแม่มาลูกมามาหาแม่แล้ว เอ๊ะใครวะมัน ฉันก็เห็นมันเพิ่งมามันมัน ลูกฉันนี่แหละฉันแบบว่ามันก็จะสับสนหน่อยถ้าเกิดว่ามันมีเสียงอะไรแบบนี้นะ เขาจะสับสนแบบเขาจะระแวงกันเองว่าเอ้ยมึงเป็นใครกูเป็นใครอะไรอย่างนี้มันถ้าถ้า นี่เขาเขาจะตกใจนะ เขาจะตกใจแล้วเขาก็จะไล่กันปกติแล้วเขาไม่เคยกัดกันนะ น่าจะเป็นแมวอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นแมวอีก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 ฝูงฉันที่ฉันเลี้ยงไว้นะมันจะมี สี่ห้ากลุ่มนะ ดูฉันมาดูต้นไม้มันต้นไหนบ้างมันหัก เฮ้ย ถ้าคอยอยู่นี่คือสิบ่ยั่งดอกคือต้นใดละหักนี่ ตัวใดบ่หัก อย่างมันคือมันแห้ง สัญญาณเตือนบ่ เมื่อคืนคือฝันเห็นขี่อยู่ปะ มันคือสิหักโอ้ต้นเท่าไหร่หัก โอ้พุ่นละพุ่นละต้น บักใหญ่อย่าไปกัดกันนะลูกนะ แมวมานี่เลย แต่เมื่อกี้นี่ลมไม่แรงนะ ให้มันหักลงอย่างนั้นนะฉันก็กลัว ใส่ว่าท่อน โอ้มันก็ลดลงได้ทุกเมื่อเนาะเนี่ย เออ มันสิลดลดอีกอยู่บ่ล่ะ ไดล่ะ ง่าได มามาอย่าไปไล่กันตรงนั้นเด้อ สู้นี่ ไม่เล่นด้วยแล้วด่ากันไปแล้ว มัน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 แมวคนละฝูงแต่ว่า เขาอาจจะรู้ว่าฉันเลี้ยงเขาทั้งหมดทุกตัวนะ เขาก็เลยวิรีบวิ่งมาหาฉันเขาได้ยินเสียงฉัน เออเรื่องของเรื่อง ไปดีกว่า ลมแรง โอ้นี่เห็นบ่กำลังเปลี่ยนสีพุ่นน่ะ ใบไม้พุ่นน่ะ พูนตรงยอดน่ะ อ๋อ ตกใจแมวห้องด่ากัน อืม จ้าเอ๋ เอ๋ลูกละโอ้ยเมื่อย เหนื่อยมาก เดิน จ้าลูกจ้าเดินไกลเหนื่อย ออกเด้อมันเสียอะไร ไปได้ได้เหมียวเด้อ มาข้าวสักหน่อยมาอดบ่ได้เอาเขาให้แมวก่อน